โซอิจิโร่ ฮอนด้า เขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Honda และเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดของญี่ปุ่น ชายผู้นี้อยู่เบื้องหลัง Honda Motor Company ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชายคนนี้เขาคือราชาแห่งมอเตอร์ไซค์เบอร์หนึ่งของโลก เขาคือตัวอย่างที่ดีสุดของผู้เริ่มต้นจากความยากไร้สู่แบรนด์ของโลก เขาคือเด็กยากจนคนหนึ่งจากต่างจังหวัด สู่ธุรกิจมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งล้านล้านบาท เขาคือผู้วางรากฐานสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ที่โดดเด่นที่สุดแห่งยุค เขาคือผู้ผลิตรถที่คว้าชัยชนะในสนามแข่งทั้งยานยนต์สองล้อและสี่ล้อ เขาคือชายคนเอเชีย ถูกจารึกในทำเนียบปูชนียบุคคลยานยนต์โลก เขาคือชายคนที่เป็นสุดยอดแห่งการยืนหยัดต่อสู้จากขี้เมาข้างถนนสู่มหาเศรษฐี เขาคือชายคนที่เป็นสุดยอดนักประดิษฐ์จากเศษซากแห่งสงคราม เขาคือเด็กเรียนไม่เก่ง แต่ปรับเปลี่ยน mindset เข้าสู่โหมดการเรียนรู้ เฉพาะทาง และพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ เขาคือผู้บุกเบิกเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เขาคือผู้นำการผลิตรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กรุ่นแรกที่โด่งดังระดับโลกในนาม Honda Dream เขาคือผู้สร้างยอดขายรถยนต์ถล่มทลายในอเมริกา ในนาม Honda Civic เขาคือผู้พัฒนารถยนต์ไฟฟ้า และไฮบริดรุ่น Insight และ Clarity เขาคือผู้ที่สร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆ มากมาย ตั้งแต่จักรยานหุ่นยนต์จนถึงระดับเครื่องบินเลยทีเดียว คนคนนี้ไม่ธรรมดาเลย จริงๆ กว่าจะมีชื่อติดระดับโลกแบบนี้ เขาผ่านอะไรมาบ้าง สาหัสขนาดไหนมารับชมกันครับ ครอบครัว Honda คุณโซอิจิโร่ ฮอนด้า เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหก ที่บ้านคอมโยะ ในอิวาตะ จังหวัดชิซุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น บ้านของเขาตั้งอยู่ที่เชิงเขาภูเขาไฟฟูจิ ดินแดนที่เต็มไปด้วยแผ่นดินไหว ตัวเขาเองมีความหลงใหลในเครื่องจักร และการทำงานของเครื่องยนต์ตั้งแต่วัยเยาว์ คุณพ่อของเขาคือคุณเกไฮ และคุณแม่คือคุณมิกะ ขออภัยหากอ่านออกเสียงผิดนะครับ คุณพ่อท่านเป็นชาวนาที่ชอบงานช่าง แต่ช่วงว่างก็รับซ่อมจักรยาน ตีเหล็ก และงานอื่นๆ คุณพ่อเขามีทักษะด้านงานช่างฝีมือ และงานซ่อมที่ยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนด้านคุณแม่ก็ทำงานเย็บปักถักร้อย และเป็นแม่บ้าน ความเป็นอยู่ในย่านนั้นเรียกว่ายากจนเลยก็ว่าได้ ในวัยเด็ก เขาเป็นคนไม่ชอบไปเรียนหนังสือ ไม่ชอบการอ่านไม่ชอบการเขียนเลย เขาหลงไหลในเครื่องยนต์ และจักรกลมากกว่า ทำให้ในวัยเด็กของเขา เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ช่วยงานพ่อเขา มากกว่าจะอยากไปโรงเรียน เมื่อเขาไม่อยากไปโรงเรียน ทำให้ผลการเรียนของเขาตกต่ำมาก เมื่อคุณครูส่งจดหมายมาที่บ้าน เพื่อแจ้งเรื่องผลการเรียน เขาไม่อยากให้พ่อได้รับทราบเรื่องนี้ ไม่อยากให้พ่อต้องลงลายมือในเอกสารรับทราบ เขาจึงประดิษฐ์ตราประทับปลอมประทับตราลงไปแทนลายมือพ่อของเขา ซึ่งต่อมาพ่อเขาจับได้และลงโทษเขา โดยการให้นั่งคุกเข่า และไม่ให้รับประทานอาหารกลางวัน วันหนึ่งโซอิชิโร่กำลังเล่นอยู่ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกึกก้องของอะไรบางอย่าง ซึ่งมันสามารถเคลื่อนที่ได้เขาแปลกประหลาดใจแล้วรีบวิ่งไปดูนี่คือครั้งแรกที่เขาได้พบเห็น เครื่องจักรประหลาดชนิดหนึ่ง มีล้อสี่ล้อ ที่มันสามารถขับเคลื่อนได้ คนสามารถนั่งบนมันได้สิ่งนี้ คือรถยนต์สี่ล้อของยี่ห้อฟอร์ดรุ่นที่รถยนต์ของฟอร์ดคันนี้ทำให้เขาต้องตกตะลึงมันเป็นเครื่องจักรที่แสนพิเศษ มันช่างตราตรึงใจสำหรับเด็กคนนี้มาก เขาเกิดความสงสัยว่ามันขับเคลื่อนได้ยังไง และแล้วเขาก็วิ่งตามมันเพื่อให้ได้ใกล้ชิดมันมากที่สุด เมื่อครั้งเขาเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่สองเด็กชายโซอิชิโร่ได้มีโอกาสเห็นเครื่องบินในเดือนถัดมาหนูน้อยโซอิชิโร่พยายามแต่งตัวให้เหมือนนักบินมากที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เขาอ่านหนังสือพิมพ์ และเห็นข่าวที่น่าสนใจ ในเนื้อข่าวระบุว่า บริษัทที่ให้บริการรถยนต์ในโตเกียว ชื่อว่าอาร์โชไกต้องการรับสมัครคน เพื่อมาร่วมทำงาน เขาตัดสินใจส่งจดหมายขอเข้าร่วมงาน และเขาก็ได้งาน ช่วงชีวิตวัยหนุ่ม ในวัย สิบห้า ปี เขาจากบ้านที่แสนยากจน มุ่งหน้าสู่เมืองโตเกียวที่แสนเจริญด้วยความคาดหวังว่า จะหางานเพื่อทำให้ชีวิตตนเองดีขึ้น ในร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆ แต่งานที่เขาได้รับกลับเป็นงานเลี้ยงลูกของเจ้าของร้าน และงานเก็บกวาดขยะที่ร้านเขารู้สึกหมดหวัง และทำงานเก็บเงินไม่ได้เลย ในใจเขาก็อยากกลับบ้าน แต่ก็ทนทำต่อไป ต่อมาเขาเริ่มได้รับความไว้วางใจ และขยับเข้ามาสู่ระบบงานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ การทำงานที่นี่มีงานซ่อมที่หลากหลายเริ่มตั้งแต่รถจักรยาน จนถึงรถยนต์หรูหราราคาแพง ของชนชั้นสูง ทำให้เขาได้เรียนรู้มากมาย ก้าวเข้าสู่โลกของมอเตอร์สปอร์ต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ในช่วงนี้ วงการแข่งขันรถยนต์ระดับโลกกำลังเริ่มเฟื่องฟู หนุ่มน้อยโชอิชิโร่กำลังแตกเนื้อหนุ่มความเร็วความแรง ก็ย่อมเป็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องปกติ เจ้าของร้านอาร์ตโชไกที่เขาทำงานด้วยก็สนใจมอเตอร์สปอร์ตเหมือนกันเขาคิดจะสร้างรถขึ้นมาเอง เพื่อการแข่งขันครั้งนี้ด้วย รถแข่งรุ่นแรกที่พวกเขาทำมันขึ้นมา มันคืออาร์ตเดมเลอร์ มันถูกสร้างมาจากเครื่องยนต์มือสอง แล้วต่อมาก็สร้างรุ่นที่สองชื่อเดอะเคอร์ตอส ในรุ่นที่สองนี้ เครื่องยนต์ของมันมาจากเครื่องยนต์ของเครื่องบินสองปีกในสมัยนั้น ส่วนแชสซีของรถนำมาจากรถของคนอเมริกันยี่ห้อมิเชล พวกเขาตัดสินใจประกอบรวมร่างมันขึ้นมา ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบสี่ ก็ลงแข่งขันในรายการมอเตอร์คาร์ของญี่ปุ่นครั้งที่ ห้า ผู้ขับขี่ในครั้งนี้คือพี่ชายของเจ้าของร้านอาร์ตโชไก และโซอิจิโร่เป็นวิศวกรให้ ในวัย สิบเจ็ด ปีกับการเปิดโลกมอเตอร์สปอร์ต ความเร็ว และเครื่องยนต์กลไกมันซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเขา ทำให้เขาประทับใจมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เขาถูกเรียกตัวไปเกณฑ์ทหารแต่ไม่ผ่าน เพราะเขาตาบอดสี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ร้านอาร์ตโชไกต้องการขยายสาขาที่เมืองฮามามัตสึ และคนที่เหมาะสมสำหรับตำแหน่งนี้มากที่สุดก็คือ โซอิจิโร่คนนี้นี่เองในขณะนั้น เขามีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ปัญหาที่เขาเจอคือ คนส่วนใหญ่ไม่กล้าให้เขาทำการซ่อมแซม เพราะเขาหน้าตายังเด็กและอายุยังน้อย ดูไม่น่าเชื่อถือเลย แต่เขาทนทำจนเป็นที่ยอมรับในเวลาต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กิจการของเขาเริ่มไปได้ด้วยดี เขาทำร้านใหม่ และมีลูกจ้างมากถึง สามสิบ คนในขณะนั้น เขาเป็นทั้งนักซ่อมรถยนต์และเป็นนักแข่งรถด้วย เขาได้สร้างรถยนต์สำหรับการแข่งขันที่ฮามามัตสึ เจ้ารถยนต์ตัวนี้มันทุบสถิติโดยการทำความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสถิติความเร็วนี้อยู่ได้นานมาจนถึง ยี่สิบ ปี ทุกคนต่างยอมรับในความเก่งกาจทั้งเรื่องการซ่อมรถและการแข่งรถของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เขาสร้างความฮือฮาให้วงการยานยนต์โดยการเปลี่ยนจากล้อไม้เป็นซี่ล้อโลหะครั้งแรก และมีการจดสิทธิบัตรเอาไว้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก โซอิจิโร่เขาประสบอุบัติเหตุในระหว่างการแข่งขันรถยนต์ที่ทามากาวะรุนแรงเกือบถึงชีวิต ภรรยาเขาขอร้องให้เขาหยุด เขาจึงจำเป็นต้องหยุด เขาเริ่มศึกษาการผลิตแหวนลูกสูบ โดยปรึกษาคุณชิจิดอน คาโตะ และก่อตั้งบริษัทโตไกไซกิขึ้นมา ช่วงการพัฒนาธุรกิจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เขาเริ่มธุรกิจผลิตแหวนลูกสูบ โตไกไซกิต่างขึ้นมาเพื่อผลิต และส่งวงแหวนลูกสูบให้กับบริษัทโตโยต้า แต่กลับได้รับข่าวร้าย เพราะแหวนลูกสูบที่ส่งไปทดสอบมีแค่ สาม วงเท่านั้น ที่ผ่านการทดสอบคุณภาพ จากที่ส่งไปทั้งหมด สามหมื่น วง นับเป็นความล้มเหลวครั้งครั้งใหญ่ของเขา เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โซอิจิโร่ต้องหันมาเรียนภาคค่ำเพื่อเรียนรู้ตำราและทฤษฎีโลหะวิทยา เพื่อให้เข้าถึงการผลิตที่มีคุณภาพ เพราะก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญเท่ากับลงมือปฏิบัติจริง และหลังจากนั้นเขาใช้ความรู้ที่มีมาผลิตแหวนลูกสูบ จนโตโยต้ายอมรับในที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่น เข้าสู่ภาวะสงครามเศรษฐกิจ ถดถอยแรงงานถูกเกณฑ์เข้าสู่สงครามจำนวนมาก ช่วงการก่อตั้ง Honda ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหตุการณ์ที่แสนสาหัสก็เกิดขึ้น เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรง ทำให้โรงงานของเขาถล่มเกิดความเสียหายรุนแรง ต่อมาโรงงานของโซอิจิโรซังก็โดนระเบิดจากสงครามอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่สร้างมันขึ้นมาใหม่ เพราะตัวเขามองว่าประเทศญี่ปุ่นกำลังย่ำแย่และขายธุรกิจให้กับโตโยต้าไปด้วยมูลค่า สี่แสนห้าหมื่น เยน ซึ่งหลังจากขายกิจการเขารู้สึกท้อแท้ผิดหวัง จนกลายเป็นขี้เมาข้างถนนนานเกือบปี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เมื่อภาวะสงครามจบลงญี่ปุ่น ต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำมันอย่างหนัก ผู้คนส่วนใหญ่ต้องสัญจรกันด้วยการเดิน ไม่ก็ปั่นจักรยานโซอิจิโร่ จึงลองคิดค้นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก มาติดกับจักรยาน เพื่อให้ภรรยาของเขาใช้เดินทาง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีที่เป็นต้นตอของ Honda Dream ที่โด่งดังเมื่อคนอื่น พบจักรยาน ติดเครื่องยนต์ ก็เกิดความสนใจ และต้องการสั่งซื้อเขาพัฒนาเครื่องยนต์ชุดแรก ชื่อ เอ ไท ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด และต่อมาเขาสร้างรถมอเตอร์ไซค์ในชื่อ Honda Dream ซึ่งเป็นจักรยานยนต์รุ่นฮิตที่สร้างชื่อให้กับเขารถรุ่นนี้ทำให้ Honda กลายเป็นบริษัทจักรยานยนต์ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น และหลังจากประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลในอุตสาหกรรมจักรยานยนต์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เขาได้ให้กำเนิดบริษัท Honda Motor ซึ่งเป็นบริษัทจักรยานยนต์ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ทั้งนี้คุณโซอิจิโร่เขาได้ก่อตั้งสถาบัน Honda Technical Research Institute ด้วย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด Honda คว้าชัยชนะ ห้า อันดับแรก ในการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ รายการ Isle of Man ที ที All Tourist Trophy ทั้งรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คุณโซอิจิโร่จึงเดินหน้าเข้าสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ระดับโลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คุณโซอิจิโร่เขาได้พา Honda สู่ความยิ่งใหญ่เป็นท็อป สาม ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่นและของโลก นอกจากนี้อุตสาหกรรมยานยนต์ Honda ยังมีหลายธุรกิจที่หลายคนอาจไม่รู้ อาทิ Honda Aircraft Company บริษัทผลิตเครื่องบินที่ได้ศึกษาและพัฒนาเครื่องบิน Jet Aircraft มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และในปี สองพันสาม เอช เอ สี่สองศูนย์ Honda Jet ได้ถูกนำมาใช้ในธุรกิจการบินอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังมีอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ทาง Honda ก็ได้มีการพัฒนาเป็นของตัวเองมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดย อาซิโม เป็นหุ่นยนต์ของ Honda ที่เรารู้จักกันดี ช่วงเกษียณอายุ คุณโซอิจิโร่ลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัทในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต่เขายังคงเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทหลังเกษียณ วาระสุดท้ายของชีวิตเสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้วยวัย แปดสิบสี่ ปี ต่อมาเขาก็ได้รับการจารึกชื่อในทำเนียบปูชนียบุคคลยานยนต์โลก นับเป็นความสุดยอดคนแรกที่ได้รับเกียรตินี้ คุณโซอิจิโร่ ฮอนด้า เป็นที่รู้จักในฐานะนักประดิษฐ์ และผู้ประกอบการที่มีวิสัยทัศน์ เขาสร้างบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลก จากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อย และมีอิทธิพลอย่างมากต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่น และทั่วโลก ขอคำคมและแนวคิดสั้นๆหน่อยครับ ชีวิตไม่คุ้มค่าที่จะอยู่หรอก ถ้าหากว่าไม่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบที่สุด ขอขอบคุณ เว็บไซต์ เก้าคาไทย ดอท คอม เว็บไซต์ บลูโอคล็อก ดอท คอม เว็บไซต์ Global Honda Facebook Page เปลี่ยนชีวิตกับไผ่ไซโค Facebook Page The People YouTube ช่อง บี เอ อาร์ ซี เอช อี ที ที เอ